แกงเลียงเห็ดฟักทองกัน วันนี้แม่ขอเก็บเห็ดมะม่วงหลังบ้านมา ฟักทองเถาตาย พริกแกงพี่ติ๊กอะตำแล้วก็ใส่ปลาทู หอมแดงพริกขี้นก พริกไทยกะปิกระชาย กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ เห็ดมันขึ้นกับตอมะม่วงอะ แล้วก็ใส่ฟักทอง ฟักทองก็เถาตาย ยังไม่ทันแก่เลย กินกินไปเถอะเนาะ ทิ้งก็เสียเปล่าๆ น้ำปลา ผงปรุงรส น้ำตาล ใส่ใบแมงลัก เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วจ้า แกงเลียงเห็ดฟักทอง ตามมีตามเกิดร้อนๆจ้า